ฮ่าฮ่า สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ อย่า
No chill made this shit.
Chill pill.
สิ่งที่ข้างกูอะสว่างฟอร์มมากคิดจะเป็นรัศมีของกูให้ฟอร์มสั่งฝั่งมึงอย่างพวกมึงเนี่ยเอาตีไปรับประสานบ้างอยากเชื่อกูไอ้สัตว์บอกว่ามึงมันร้อนมากอะจะอะไรกับกูอะชุดไม้หรือสนับสิ่งที่มึงจะชนะแค่มันน้องไงไอ้สัตว์เพราะกูเอาจริงก็ไม่ต้องร้องกันไอ้สัตว์ถ้ามึงยังไม่จบเดี๋ยวได้ต้องตีไอโซวะเช่นนำทรง From the bot กูไปแท็กซี่ไอชาที่เด็กกับโป๊อยู่ข้างๆกูก็ไม่ต้องร้องกันไอ้น้องสิ่งที่มึงควรจะมีครีมอะไรย่างไงไอ้น้องเด็กยี่นี่ทำทรงอะไรอะไรก็ซับแต่แบบไม่ขอจบกูจะสึกมาบอกให้ทำอะไรก็ทำให้ถึงมึงถอยหอยคอดำเมียมึงร่านกูดึก ข้างกูแต่สว่างมึงฟอร์มมากจะเพิ่งรัศมีเหอะของกูไอ้ฟอร์มสั่งบางอย่างพวกมึงนี่นาวตีไปรับประทานบ้างอย่าเอาชื่อกูไปเปรียบเทียบกับมึงไอ้สัตว์
กูร้อนมาก
ไม่ต้องทำทรงบอกว่า on the top เพราะมึงยังไม่มีใครเลยไอ้น้อง และเห็นหมดที่มึงไม่มีก็คงไม่พอสิฟันแหละไอ้น้องกูสงสารมึงแต่กูจะที่มึงไม่ต้องร้อง เพราะนี่แค่เอาเดิฟอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งร้องกูจะทรมานมึงละเอียดเมียมึงกว่าจะท้อง ข้างกูแต่สว่างมึงฟอร์มมากที่เพิ่งรัศมีเหอะของกูไอ้ฟอร์มสั่งบางอย่างพวกมึงนี่นาวตีไปรับประสานบ้างอย่าเอาชื่อกูไปเปรียบเทียบกับมึงไอ้สัตว์